สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลนะครับ วันนี้ประเด็นที่อยากมาเล่าสู่กันฟัง สืบเนื่องมาจากโพสต์ของคุณครูหมอนอิง พอเราได้อ่านโพสต์ของคุณครูหมอนอิงแล้วมีความรู้สึกว่า อิ่มเอมใจ ไอ้คำที่หลายคนบอกว่า อุ๋งอิ๋งไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็ยังดังก้องอยู่ในหูอยู่ตลอด นี่ก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่เฮ็ดให้เราเห็นว่า คนใดที่เฮ็ดดี ทำดีคิดดีกับหลาน้อย สิ่งดีๆก็จะตามมา นี่ก็เฮ็ดให้ครูหมอนอิงเพิ่นได้มีอยู่มีกิน ครูหมอนอิงบ่ได้เป็นศิลปิน ครูหมอนอิงเป็นแค่คนดูแลหลาน้อย แต่การดูแลของครูหมอนอิงเฮ็ดด้วยใจ ทุกคนเห็นเวลาครูหมอนอิงเฮ็ด แม้แต่กระทั่งผมนี่เห็นครูหมอนอิงปฏิบัติหน้าที่ ผมสิมีความรู้สึกว่าผมอบอุ่นใจตลอด แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าครูหมอนอิงอยู่ข้างหลาน้อย มีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าหลาน้อยสิสิปลอดภัย ถ้าเป็นผู้อื่นก็ก็บ่ก็บ่ส่ำครูหมอนอิง ในความรู้สึกผมนี่มีความเชื่อว่าครูหมอนอิงเพิ่นสิมีไหวพริบ เพิ่นจะมีการคิดวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ค่อนข้างที่จะดี ด้วยประสบการณ์เพิ่นที่เคยเคยได้ทำงานกับหลาน้อยมาโดนเนาะ ผมคิดว่านะน่าจะเป็นประสบการณ์ตรงนั้นนะ แต่การทำงานของคุณครูหมอนอิงนี่จะเป็นลักษณะแบบเหมือนเหมือนมองเหตุการณ์ไว้ไว้คาดการณ์ไว้ก่อนนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เหตุการณ์ต่างๆที่มันจะรุนแรงหรืออาจจะที่มันสิรุนแรงเกินกว่าเหตุนะเนาะ มันก็เลยบ่เกิด ครูหมอนอิงก็จะเป็นลักษณะว่าระงับระงับเหตุก่อน อันนี้แค่เพียงบ่แม่นแค่เพียงว่าอยู่อยู่หน้าเวทีหรืออยู่หลังเวที แม้แต่ในโลกโซเชียลครูหมอนอิงก็ยังออกออกหน้าออกหน้าปะทะก่อน เป็นแนวหน้าให้หลาน้อยเรา มันมันมันเฮ็ดให้เห็นว่านี่คือคนที่เอาใจเฮ็ดงานนะครับ นี่คือคนคนที่เอาใจเฮ็ดงานบ่แม่นว่าเอ้อหน้าที่เราแค่หน้าเวทีแค่นั้นล่ะก็ดูแลแค่แค่หน้าเวทีพอถึงเวลาส่วนตัวก็อยู่ไผอยู่มันบ่ได้สนใจ แต่นี่บ่แม่นครับ ผมเบิ่งแล้วเกือบแม่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเดะ เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่สิอยู่กับ กับหลาน้อย เหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนเราเห็นแล้วก็เป็นเป็นความสนิทสนมของ ของหลาน้อย เป็นเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งของหลาน้อย พ่อ อ่า พ่อเอก แม่น้อย บอสโจ ซ้อนุช หยังต่างๆ ทุกคนนี่ให้ความรักความเอ็นดูครูหมอนอิงพอสมควรคือกัน เป็นคนที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจพอสมควรที่จะให้ดูแลน้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อ่าใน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 รายละเอียดอาจสิบ่ได้ต้องถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงปานนั้นดอก แต่ว่าผมเบิ่งแล้วเหมือนกับจะเฮ็ดเกินหน้าที่ด้วยซ้ำไป ผมบ่เห็นครูหมอนอิงเพิ่นได้ใช้ชีวิตส่วนตัวเพิ่นเท่าใดเลย ส่วนใหญ่จะอยู่กับหลาน้อย แล้วการที่อยู่กับหลาน้อยเพิ่นก็มีความสุขเดะ สังเกตตลอดเพิ่นสิมีรอยยิ้มเพิ่นสิ ในในห้วงเวลาที่บ่ได้อยู่เทิงเวทีอาจจะอยู่ บนรถหรืออาจจะอยู่ในในบรรยากาศผ่อนคลายนี่ครูหมอนอิงสิแววตาเพิ่นสิเปล่งประกายเวลาได้อยู่กับหลาน้อย เหมือนกับว่าบ่ต้องกังวลกับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่า มันอยู่ในในในพื้นที่ที่ผู้คนบ่หลายจั่งซี้ เพิ่นจะยิ้มเพิ่นจะมีความสุขไปนั่งคุยกันหยอกล้อกันคือเอื้อยกับน้องอะนะไอ้จั่งเราเห็นเราก็เออเฮ้ยดีเว้ยเห็น เป็นคือเราเห็นว่าเพิ่นรักหลาน้อย เราก็สบายใจ รักแบบ บ่มีเงื่อนไขครับ ไอ้รายได้ก็คือ คือเราต้องต้องเข้าใจว่าทุกคนทำงานก็จะต้อง ได้รับค่าตอบแทน การได้รับค่าตอบแทนถ้ามันพออยู่พอกินหน่อย มันก็จะทำให้คนทำงานนะก็ไม่ต้องกังวลมากในเรื่องของเม็ดเงิน เนาะตรงนี้ก็คือเราเราเราต้องเว้าถึงความเป็นจริงพอมันพอเม็ดเงินมันพออยู่พอกินแล้วการทำงานก็จะมีความสุข การทำงานก็สิบ่ต้องกังวลเฮ็ดงานคือเอาใจเฮ็ดงานไปเลยใจแลกใจในการทำงานไปเลย นี่คือมันมันก็เป็นผลพวงที่ที่ความดังของหลาน้อยอาจต้องเว้าตรงตรง ที่พอพอหลาน้อยอันนี้แล้วมันก็แพร่กระจายไปถึงคน รอบข้าง ทำให้คนรอบข้างเขาเขาอยู่แล้วก็มีความสุขอย่างอย่างเพิ่น อ่าครูหมอเองก็บอกว่า เออพอมีเงินเก็บพอมีเงินที่สิซื้อของฝากของ อิหยังให้ให้พ่อให้ตาอิหยังก็ว่าไปเนาะในในรายละเอียดผมก็บ่อยากลงรายละเอียดตรงนั้นเยอะแต่ผมอยากมองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะต้องต้องยอมรับส่วนหนึ่งก็คือหลาน้อยเรานี่ล่ะ บารมีของหลาน้อยต้องยอมรับตรงนี้เนาะ มันก็ส่งมาถึงแพร่ไปถึงคนรอบข้างแม้แต่ผมเองก็ได้รับบารมีจากหลาน้อยในการทำช่องตรงนี้ บารมีจากหลาน้อยบารมีจากอ่า เอฟ ซี แฟนคลับของหลาน้อย ที่มาซอยในการ support กดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ครับเพราะว่า เมื่อก่อนนี่เพิ่งพิณผมเพิ่งมาเนาะ ทีนี้พิณมานั่น <laughs> พี่น้องอยู่ว่าฝนมันตก แล้วไปรษณีย์เพิ่นเอาพิณมาเสียบไว้อยู่ประตูรั้ว มันก็ ถูกลมพัดไงผมบ่ได้อยู่บ้าน ก็วางอยู่พื้นนะฝนตกเปียก ดีแต่บ่ขาด ก็ถือว่าดีใจครับ แต่ว่าก็ บ่ทันได้เบิก เบิกบ่ทันได้ครับ ยอด ยอดบ่ถึง ยอดบ่ถึงที่สิได้เบิก คือใกล้แล้วครับ ใกล้ ใกล้ความเป็นจริงที่สิได้ โอนมาลัยแล้ว ผมคิดว่าในห้วงปิดวง ผมต้องมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ เพราะว่า ตอนนี้ เก้าแสนกว่ามั้ง ผมว่าล้านแล้วนี่ ณ เวลานี้ที่ที่ผมมาอัดคลิปนี่น่าจะถึงล้านแล้ว คือโอ้ดีใจครับ คือติดตามอยู่เรื่อยๆ ผมก็เบิ่งเบิ่งเอ่อพ่อกรรชัยเนาะยามใดเพิ่นสิมาอัปเดตเนาะ อัปเดตอ่ามาลัยเนาะเป็นจั่งใดยามใดเพิ่นอัปเดตเมื่อวานนี่จะว่าสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มผมจำบ่ผิดเนาะ เห็นเพิ่นอัปเดตขึ้นมาเก้าแสนเก้าแสนกว่าโอ้ยผมหมุนผมมองไปฮอดล้านห้าแล้วตอนนี้ ผมมองไปฮอดล้านห้าแล้ว ยืนพื้นคือล้านห้านะผมมองไว้ในส่วนตัวผมนะ เบิ่งว่าสิฮอดบ่ ล้านห้าเป็นเป็นยืนพื้นแต่ว่าผมผมมองว่ามันจะถึงสองล้านสองล้าน ถึงบ่ถึงก็บ่เป็นหยังคือเป็นแค่การคาดเดาคาดการณ์ซื่อๆเนาะแต่ว่าแค่ส่ำนี้ผมก็ ก็ต้องชื่นชม เอฟ ซี เราที่ มันแสดงให้เห็นถึงความรักความ ชื่นชมชื่นชอบของหล้าน้อย เอฟ ซี เรานี่อู้ เบิดใจ ไม่มีเงื่อนไขความรักที่มอบให้ไม่มีเงื่อนไขจริงๆและก็ต้องบอกว่าจั่งซี้ครับว่า คิดถูกที่สนับสนุนหลาน้อยเนาะในในมุมมองผมคิดถูกแล้วก็ สมเหตุสมผลที่ที่เราสนับสนุนหลาน้อยเพราะหลาน้อยไม่เคยทำอะไรให้ด่างพร้อย ไม่เคยทำอะไรให้ให้ ให้มีอะไรมาแปะเปื้อน มีแต่คนอื่นเอาเอาหยังต่างๆมาแปะเปื้อนหลาแล้วหลาก็บ่เคยไปตอบโต้ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็นว่าการที่สนับสนุนเด็กคนนี้อย่างมีเงื่อนเงื่อนไขแสดงว่าคุณเลือกถูกทางแล้ว อันนี้ก็แค่เป็นมุมมองของผมเนาะเล็กๆน้อยๆในการมองในในในการทำงานของครูหลานของครูหมอนอิง กับ กับหลาน้อย อันนั้นก็ มีครูหมอนอิงอยู่ไส หลาน้อยอยู่ไส ถ้ามีครูหมอนอิง มันก็เหมือนกับว่าเฮ็ดให้พ่อแม่ เอฟ ซี หลายคนก็เบาใจส่วนหนึ่งผมเองก็เบาใจแรงเพราะครูหมอนอิงคือ The best ในการดูแล ดูแลอ่าให้ความ หยังต่างๆกับหลาน้อย ผมว่าครูหมอนอิงเพิ่นเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่รู้ใจพอสมควรนะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ